ความคิดพาจนและความคิดพารวย ความคิดพาจนนั้นเขาก็จะบอกว่า เราเกิดมาจนเราไม่มีวาสนา ความรู้น้อย การศึกษาน้อย แต่ความคิดพารวยนั้นเขามี ความคิดว่า เราเกิดมาแล้ว เราโชคดี เราสามารถเรียนรู้ได้ เราสามารถไขว่คว้าได้ เราสามารถ พัฒนาได้นะคะ เพราะว่าสองความคิดนี้ แค่ต่างกัน แค่เพียงความคิดว่า ทำได้กับทำไม่ได้ แต่ สองความคิดนี้คนที่จะเปลี่ยนความคิดได้ก็คือถามตัวเองก่อนค่ะว่าต้องการความคิด แบบไหน ถ้าเอาความคิดพาจนหรือความคิดพารวย ถ้าเอาความคิดพารวย ก็ต้องกล้าที่จะเรียนรู้ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะพัฒนา ศักยภาพของเรา เพราะว่าความคิดพารวยนั้นก็คือเป็นความคิดที่ไม่หยุดนิ่ง เป็นความคิดที่ต้อง ต่อยอด เป็นความคิดที่ต้องพัฒนา เป็นความคิดที่ต้องสร้างศักยภาพ เพราะว่า คนรวยนั้นส่วนมากเขาจะไม่อยู่นิ่ง เขาหาความรู้อยู่ตลอด เวลานะคะ เพราะว่าคนเรา ต่างกันแค่เพียง ความคิดค่ะ จะเป็นความคิดพาจนหรือความคิดพารวยก็ขึ้นอยู่กับความคิดทั้งนั้น วันนี้แนวคิดข้อคิดดีๆจากพี่แคทจากประเทศเนเธอร์แลนด์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ จากพี่แคทค่ะ สวัสดีค่ะ ดุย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 สวัสดีค่ะ ดุย